ที่ดิน สี่สิบ ไร่ ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สวัสดีค่ะ เพียวจาก Aiyara Thailand นะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวย ขนาด สี่สิบ ไร่ ห้า ตารางวา ในทำเลศักยภาพที่เหมาะกับการลงทุนที่ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีกันค่ะ กับที่ดินหน้ากว้าง เจ็ดสิบห้าจุดห้าแปด เมตร ลึก สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด เมตร ทำเลศักยภาพใกล้แหล่งชุมชน ที่ดินผังเมืองสีเขียวอ่อน ที่ดินแปลงนี้ติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวก รองรับการพัฒนาโครงการได้หลากหลาย และพื้นที่โดยรอบเป็นที่ดินเปล่า ซึ่งมีโอกาสพัฒนาได้สูง รองรับการพัฒนาได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านจัดสรร รีสอร์ท หรือบ้านพักตากอากาศสำหรับการพักผ่อน หรือจะทำเป็นโกดังสินค้าก็คุ้มค่า เพราะติดถนนใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้น ที่ดินแปลงนี้ยังตั้งอยู่ในทำเลกับบริษัทและโรงงานชั้นนำ อย่างบริษัทไทย เอส พี เอฟ โปรดักชั่น จำกัด และโรงงาน Thai Food กรุ๊ป จำกัดมหาชน อยากเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ ติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ